ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัส ดีครับพี่เอครับสวัสดีครับพี่อ๋อยครับวันนี้ก็คงไม่สลับชื่อแล้วฮะเหมือนคลิปก่อนๆนะฮะ <laughs> ครั้งนี้ก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับครั้งที่2ที่ได้มาเยี่ยมแปลงนะครับของพี่เอกับพี่อ๋อยนะครับซึ่งปลูกในท่ามกลางของสวนลำไยนะครับในคลิปก่อนๆก็ตั้งแต่การปลูกแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดก็ได้เพิ่งมาเยี่ยมกันนะครับในครั้งที่2แล้วก็คงมีครั้งที่3จนถึงครั้งที่10แน่นอนทุกๆปีนะครับที่จะมาเยี่ยมคลิปนี้ก็อยากให้พี่เอนะครับช่วยคุยว่าพูดคุยว่า ระหว่างที่ปลูกนะครับมีปัญหาอะไรไหมนะครับต้นโตขึ้นมากน้อยขนาดไหนตั้งแต่วันแรกที่ตั้งแต่การดูแลเรื่องระบบน้ำเนาะ นะครับน้ำมาถึงวันนี้มีปัญหาไหมระบบน้ำอย่างเงี้ยมันยืนต้นเองได้หรือเปล่านะครับก็พูดถึงว่าการดูแลยังไงครับผม
อ๋อค่ะได้ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยเนี่ยก็คือพื้นที่ของหนูเองเนี่ยมันน้ำไม่มีเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทำระบบน้ำ
ครับ ครับ อืม
ก็เลยใช้วิธี ลงหม้อดินซึ่งหม้อดินเนี่ยต้องเป็นหม้อที่ปั้นด้วยมือซึ่งเพื่อให้น้ำมันซึมผ่านเนี่ยก็ไปหาซื้อหม้อดินมาแล้วก็เริ่มปลูก
ครับ ครับผม อืมอืม อืม
ถามว่าโตไวเหมือนที่เรามีระบบน้ำไหมโตช้านิดนึงค่ะโตช้านิดนึงแต่ว่าถามว่าโตไหมโตซึ่งตอนนี้
ครับผม อืมอืม
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเติบโตถือว่าอยู่ในจุดที่น่าพอใจเลยค่ะใช้ได้เลยแล้วก็
อืมอืมอืม
สภาพโดยรวมเนี่ยก็คือตอนนี้หลังจาก ที่เราไม่ได้วางระบบน้ำในปีแรกแล้วปีที่2เนี่ยวางระบบน้ำให้เขาเนี่ยก็เติบโตตามปกติเลยค่ะก็คือถือว่าใช้ได้แต่ว่าโตทันเหมือนกับที่เขาวางระบบน้ำตั้งแต่แรกไหมก็จะช้านิดนึงแต่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็
ครับครับ ครับครับ แต่
เขาสามารถยืนต้นได้เองแล้วก็ตอนนี้ถึงเราจะไม่ใช้น้ำแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำแล้วนะไม้ค้ำออกละ
เอาไม่ค้ำยังใช้อยู่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มเอาออกแล้วเพราะว่าเริ่มแต่งเริ่มตัดยอดข้างบนละ
ก็ใช้แนวทฤษฎีของตามพ่อเลี้ยงคิดกับพ่อเลี้ยงสีทนเนาะ
เริ่มแต่งกิ่ง ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าแปลงของพี่เอกับพี่อ๋อยเนี่ยน่าจะอยู่ก็อยู่ที่อำเภอ
อำเภอลี้นี่เหมือนกัน
อยู่อำเภอลี้ไม่ใช่อำเภอทุ่งหัวช้างเนาะแต่ก็อยู่ใกล้ๆกัน
อำเภอลี้ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าแนะนำก่อนว่าแปลงของพี่เอกับพี่อ๋อยเนี่ยนะฮะก็เป็นแปลงปลูกที่แต่ก่อนเป็นสวนลำไยเนาะนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการปลูกผสมผสานด้วยปลูกพยุงลงไปด้วยนะฮะอยู่ที่อำเภอลี้นะฮะจังหวัดลำพูนนะครับแล้วมีปัญหาเรื่องแมลงไหมเรื่องหนอนเจาะลำต้น
มีบ้างเป็นบางช่วงค่ะแต่ก็ให้คนงานคอยดูแลอยู่ซึ่งพอมีเนี่ยก็จะเอายาเข้าไปพ่นไม่เยอะค่ะ
ครับครับ
นิดหน่อย
แต่ยานี่ส่วนใหญ่ที่เราพ่นเนี่ยจะใช้วิธีการของพ่อเลี้ยงคิดไหมครับที่ใช้เชนไดเข้าไปฉีด
ใช้ วิธีการเดียวกันเลยค่ะ
ไม่ได้ใช้ปูนขาวเพราะว่ามันเยอะ
ปูนขาวนี่จะเอารูปลำต้นเป็นช่วงๆค่ะก็คือหลังจากฝนเสร็จเนี่ยก็จะเดี๋ยวก็จะให้เด็กลูบปูนทิ้งไว้แต่ว่าต้นที่เราคุมไม่อยู่เนี่ยหรือว่ามันมีการเจาะเนี่ยก็จะใช้วิธีใช้เชลไดเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ ครับ อ๋อก็คือนะฮะก็วิธีการดูแลนะฮะว่าแต่ละแปลงเราจะได้แชร์ความรู้กันนะครับผมคิดว่าผู้ชมหลายๆคนแล้วก็ผู้ปลูกหลายๆแปลงของโซนภาคเหนือนะครับในปีหน้านะครับปี 2565 เนี่ยแน่นอนเราจะมีการจัดอบรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนแปลงปลูก
อืมค่ะ
ตอนนี้โอเคต้นไม้ที่เอามาปลูกเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนตั้งแต่แรกไว้อยู่แล้วแล้วมีเอกสารควบคุมที่บริษัทให้มาเนาะว่าโอเคยังไงเราก็รับซื้อคืนอยู่ละนะครับแต่ ต้นไม้จะต้องถูกลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรงนั้นก็ได้ลงทะเบียนนะครับตามใบเอกสารอยู่แล้วเมื่อมาปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับจะเป็นที่โฉนดจะเป็นที่สปก.นะครับหรือจะเป็นที่ตามพระราชบัญญัติประกาศตามของการประกาศของ กรมป่าไม้ กรมวิชาการเกษตร นะครับที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ 2562 นะก็มันจะมีรายละเอียดที่ดินต่างๆอยู่นะครับที่สามารถปลูกได้นะครับแต่บอกไว้เลยว่าที่ดินที่ปลูกไม่ได้แล้วขึ้นทะเบียนไม่สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกี่ยวกับการปลูกไม้พยุงสายพันธุ์นอกนี้ได้ก็คือที่ดินที่ไม่มีโฉนดเลยนะครับเป็นที่ดินว่างเปล่า2ก็คือจะเป็นที่ดินที่เป็นภบท5ไม่ได้เลย
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าที่ดินลูกค้าเป็นภบท5ไม่สามารถที่แจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้นะฮะ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทุกคนไปเข้าใจผิดหมดเลยก็ว่าไม้เนี่ยปลูกไม้อะไรก็ได้ไปซื้อพันธุ์จากที่ไหนก็ได้ นะครับ ต้นไม้จะต้องถูกต้องก่อนอันดับแรกนะฮะต้องมีทะเบียนคุมก่อนอันดับแรกเพราะฉะนั้นใครจะไปซื้อต้นไม้สายพันธุ์ พยุงนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับที่คนจีนเรียกว่า ไหหนานฮวงหัวลี่ คือพยุงสายพันธุ์จีนเยี่ยหนานฮวงหัวลี่ก็เป็นพยุงสายพันธุ์ เวียดนามการลงทะเบียนที่ถูกต้องต้องมีทะเบียนคุมทุกอย่างทุกต้นนะครับก่อนที่จะให้ลูกค้านำไปปลูก แต่ถ้าไปซื้อต้นกล้าเถื่อนไม่มีทะเบียนคุมไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ นะครับ ไอ้นั้นจะเป็นประเด็นสำคัญเพราะเราไม่สามารถแสดงที่มาที่ไปของมาได้ก็จบละนะครับก็เป็นเรื่องอันตรายนะครับในการ สิ่งที่จะปลูกไม้ตลอด10ปีแต่ตอนนี้เราจะเน้นในเรื่องของการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะฮะเพราะปีหน้าก็ถึงระยะเวลาละนะครับตั้งแต่กรกฎาคม65เป็นต้นไป นะครับเราก็จะเริ่มไล่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของแต่ละแปลงส่วนวิธีการยังไงเนี่ย เดี๋ยวทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เตรียมเอกสารทุกอย่างให้สำหรับลูกค้าคือเราจะอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเราเพียงแค่ เราทำให้ถูกต้องตามกฎหมายคือเราต้องการตัดไม้ในส่วนด้านแน่นอนนะฮะท่านมีรายได้ในอนาคตอย่างที่ผมว่าผมก็มีรายได้จากส่วนของที่โอเคผมเป็นเรื่องการตลาดนะฮะเรื่องของการหาผู้รับซื้อนะครับเงินทุนเป็นของต่างประเทศที่นำเข้ามาอยู่แล้วอาจจะไม่ใช่หงมู่โดยตรงแต่เราจะบริหารจัดการที่ภายใต้กรอบข้อกฎหมายทุกอย่างครับผม มาวัน
งั้นก็รอตัดขายอย่างเดียว
เราแต่ขายอย่างเดียวครับเพียงแค่ดูแลผมว่าวันนี้เราปลูกไม้เนี่ยมันแน่นอนละไม้เนี่ย หลายๆคนถามผมว่า ปลูกแล้วเราจะกินอะไรแต่มันอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นว่าก็สวนพ่อเลี้ยงคิดเนาะสวนพ่อเลี้ยงสีทนเนาะ สวนแม่พี่เอกับพี่อ๋อยเนี่ยก็ปลูกผสมผสานกับลำไยด้วย บางปีก็เก็บได้บ้างบางปีลำไยไม่เป็นราคาก็ไม่เป็นไรละอ่ะเราก็ยังมีพยุงอยู่ปีนี้จะเป็นราคาปีนี้ปีหน้าไม่เป็นราคาก็แล้วแต่นะครับแต่การปลูกไม้หลายๆตัวไว้ในแปลงเนี่ยผมเชื่อว่า เราอย่าเล่นพืชเชิงเดี่ยวนะครับเราก็เล่นพืชหลายๆตัวผมไม่เชื่อว่ามันจะราคาตกพร้อมกันหรอก นะครับแต่ถ้าปลูกข้าวเราไม่มีไม้ตัวอื่นเสริมเมื่อ10 ปีก็เรายังปลูกข้าว แก่ตัวมาเราก็ยังจะไปเกี่ยวข้าวเนี่ยเราเกี่ยวไม่ไหวนะฮะอย่างน้อยถ้ามีต้นไม้ใหญ่อยู่บริเวณรอบแปลงนาเราจริงไหมฮะอย่างน้อยก็เป็นริมรั้วอย่างก็ได้ตัดไม้ขายได้ผมว่านะ
ก็เป้าหมายจริงๆหนูก็จริงๆแล้วเป็นเงินเกษียณนะ ก็คือวางไว้เป็นเงินเกษียณก็คือเราไม่ได้มองระยะสั้นก็คือมองตั้งแต่10
ใช่ ครับ
ปีขึ้นไปซึ่งวัยนั้นน่ะ ก็ต้องมีบางอย่างแหละที่มารองรับเราเนาะ
ครับใช่ใช่อย่างนั้นก็เป็นเงินก้อนโตอ่ะผมว่านะบางทีไม้มันไม่ได้ตัดปีเดียวนะครับพี่อ๋อยบางทีเขาบอกว่าเฮ้ยปีนี้ฉันต้องการใช้แค่ประมาณ1 ล้านเราก็เลือกต้นไม้ตัดได้จริงไหมฮะต้นไหนโตผมก็เอาก่อนแต่ต้นไหนที่ไม่โตผมก็เก็บไว้หรือเอ้ยราคายังไม่ ได้ราคากันฉันยังไม่พอใจขายฉันยังมีอาชีพอื่นอยู่เนื้อไหมเมื่อราคามันเนี่ยเอาฉันเก็บไว้ปีหน้าแต่ไม้มันโตขึ้นเรื่อย เพราะราคามันจะถีบตามหน้าไม้นะครับอย่างที่ผมบอก
ยิ่งโตยิ่งโตยิ่งแพง
ยิ่งโตยิ่งแพงเพราะการใช้ประโยชน์ฮะอย่างเช่นเราแต่ว่าไม้พยุงสายพันธุ์นอกมันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถขายไม้หน้าเล็กได้เริ่มตั้งแต่หน้า6ขึ้นไปก็ขายได้แล้วครับ แต่ถ้าเป็นพยุงสายพันธุ์บ้านเรามันอาศัยเวลานานกว่าจะได้ขายก็30
อืม
ปีแต่ประเด็นสำคัญคือพยุงบ้านเรายังไปติดมติครม. 51ที่ไม่อนุญาตให้ส่งออกพยุงไทยแค่นั้นเองมัน
30 ปีไม่ทันแล้วด็อกเตอร์ตอนนี้5จะ50 80บ่ได้จ่ายสตางค์แล้ว <laughs> ขอ
ก็แต่ยังหนุ่มนะฮะ
ปลูกชาตินี้เอาใช้ชาติหน้านะ
อีกสัก 10 ปี
ของผมนี่
ขอสัก10 ปีก่อน
ผม 40ผม46นะผมก็ผมขอตัดไม้ช่วงหนึ่งแล้วกันมาที่เหลือก็อย่างน้อยก็ให้ภรรยาไปให้ ลูกให้อะไรไปจริงไหมฮะแต่ผมว่าเนี่ยก็เหมือนผมเปลี่ยนแนวคิดอย่างเช่นที่นาเนี่ยที่ไหนมัน ปลูกที่นาเนี่ยผมบอกว่าผมซื้อข้าวกินดีกว่า นะครับผมเอาที่นาแปลงที่นาเนี่ยมาใส่ไม้พยุงสายพันธุ์นอกหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะผมมานั่งคำนวณแล้วถ้าทำนาก็หมดปีละ 30,000 40,000 ละแต่ว่าเราซื้อข้าวเนี่ยเราให้กิโลเราก็เอาได้ช่วยเหลือเกษตรกรได้ซื้อกิโลละ10 บาทไปเลยอย่างเก่งผมซื้อตันครึ่งผมก็หมดเงินแค่ 15,000 จริงไหมฮะแล้วผมแปลงพื้นที่นาเนี่ยเป็นปลูกไม้อย่างน้อยอนาคตผมเอามาสมมติว่ามันได้ผลผลิตปีที่ ไม่ว่าบางต้นอาจจะได้ปีที่10บางต้นอาจจะได้ปี12 13แต่ผมมานั่งคำนวณแล้วผมว่ามันคุ้มค่ากว่ากับการรอคอยอ่ะ
เนาะ
แล้ววันนั้นผมคงไม่มีแรงที่จะไปนึกออกไหมฮะเราก็ต้องจ้างคนอยู่ดีปัญหาคือแรงงานคนอ่ะถ้าการปลูกไม้เราก็ไป มันก็มีทีมตัดอยู่แล้วฮะเสียค่าปอกค่าตัดและหักจากค่าใช้จ่ายตรงนั้นเราก็โอเคอ่ะผมว่านะ คือเอาพืชอะไรก็แล้วแต่ที่มันเก็บเกี่ยวได้ตลอดเนี่ยเราควบคุมราคามันไม่ได้หรอก ข้าว ปลูกไปแล้วปีนี้ไม่เป็นราคา เกี่ยวทั้งน้ำตาเลยครับแต่ถ้าเป็นราคาโอเคร้องเพลงไปด้วยก็ได้แต่ว่า ก็อย่างว่านะฮะมันบังคับด้วยการเก็บเกี่ยวถ้าถึงฤดูถ้าไม่เก็บก็เสียหายเนี่ยผลไม้อย่างเงี้ยฮะยางพาราพวกเนี้ยนะครับ ผลไม้ทุกชนิดตามฤดูกาลไม้ผลไม้ดอกอะไรก็แล้วแต่มันตามฤดูมันอยู่แล้วจริงไหมฮะแต่ไม้เนี่ยมันอยู่ได้ทุกฤดูของมันก็คือแต่เพียงแค่มันไม่ใช่เงินรายวันและรายปีแต่มันเป็นเงินหลายสิบปีที่มันเข้ามาเป็นก้อน
เป็นเงินอนาคต
ใช่ครับมันเป็นเงินแต่ถ้ามาหารกันแล้วมันคุ้มครับผมว่าคุ้ม
คุ้มเนาะ
แต่ว่าการเลือกจะปลูกไม้อะไรเนี่ยให้ศึกษาข้อมูลก่อน ผมไม่ใช่ว่าทุกคนพาปลูกไม้ก็แห่กันปลูกตามกันนะฮะอย่างเช่นกฎหมายของไม้ที่ติดในบัญชี2ไซเตสกลุ่มของไม้พยุงที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยมันมีข้อกฎหมายอะไรบ้าง ไม่ใช่ไปซื้อตามต้นตามท้องตลาดมาประกาศขายกันตามเน็ตทั่วไปนะฮะผมก็เป็นห่วงเกษตรกรนะ หลายๆคน
ลงทุนไปแล้วก็ตัดไม่ได้
แต่ไม่ได้ครับ
เออนั่นแหละเนี่ยคือปัญหา
แค่เพียงแจ้งขึ้นทะเบียนเนี่ยยังยากเลยฮะ
เนาะ
นะฮะ
นั่นแหละ
เพราะมันไม่มีที่มาที่ไปครับประเด็นนะเข้าใจอยู่ว่าของถูกนะใครก็อยากได้
อืม
แต่ซื้อมาแล้วถ้าเรารอคอยตั้ง10 ปีแล้วเราไม่สามารถที่จะขนไม้ออกนอกประเทศได้ก็จบละจริงไหมฮะมันก็
เนาะ เสียเวลา
เวลามันซื้อคืนไม่ได้นะครับ
เสียเวลา มันซื้อเข้าไม่ได้ครับมันซื้อเข้าไม่ได้ เข้าใจว่าทุกคนอยากได้ของถูกแต่ทุกอย่างมันมีบัตเจ็ตของมันผมถามว่าราคากล้าของบริษัทเนี่ยมันก็ไม่ใช่แพงหรอกถ้าเทียบกับไม้ตัวอื่นอย่างเช่นมะม่วงเนี่ยเราซื้อต้นหนึ่งก็100 กว่าบาทละแต่ สิ่งที่เราดูแลบริษัทดูแลเนี่ยแค่การออก ติดตามไม้ทุกปีนี้ก็ ใช้งบประมาณที่มากพอสมควรในแต่ละปีถ้าเราทุ่มลงมาจริงไหมฮะไม่ใช่ว่าเรามาเที่ยวนะฮะเรามาเพื่อเราอยากมาเห็นต้นไม้ว่ามันโตขนาดไหนบริษัทก็จะนำข้อมูลตัวนี้ไปวางแผนลำดับอ๋อแปลงนี้ลูกค้ารายนี้ กี่ต้นต้นนี้มันโตขนาดไหนละเส้นผ่าศูนย์กลางที่เราประเมินโดยครั้งแรกเราก็จัดลำดับครับว่า เมื่อถึงระยะเวลาจะตัดเนี่ยเราก็ต้องวางแผนการตัดการปอกจริงไหมฮะไม่ใช่อยู่ๆแล้วไม่มีแผนเลยอย่างเงี้ยการออกมาติดตามลูกค้าทุกปีเนี่ยมันเป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะครับแม้ว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้คือเราต้องการเอาไม้
แต่มันก็เป็นผลดีกับเกษตรกรผู้ปลูกด้วยค่ะก็คือ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเออเราเขายังมาเยี่ยมมาดูแลเงี้ยไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับใช่ใช่บางคนที่ไปปลูกแล้วเนาะมันช่วงโควิด เชื่อไหมฮะ ท้อ หลายๆคนก็ว่าเป็นบ้าหรือเปล่านะครับชาวบ้านเนาะ บางทีคนไม่เข้าใจคนปลูกก็ปลูกไปละ กรีดยางก็กรีดไปแต่บางคนจะโค่นทิ้งฮะดีนะผมไปทัน
<chuckles>
นี่นะผมเป็นนะผมพูดมาคนนะลูกถ้าอาจารย์ไม่มานะไม่บางคนคือแรงชาวบ้านมันก็คือเขาบอกเอ้ยปลูกไปทำไมปลูกแล้วจะได้ขายเลยนะมันพูดอยู่ทุกวันครับเมื่อพูด
โดน ผลกระทบจากสภาพแวดล้อม
ใช่บางทีใจมันออกเลยทีนี้ไม่อยากดูแลต้นไม้แล้วครับเฮ้ยตั้งแต่ผมไปปีนี้เปลี่ยนแล้วครับว่าเปลี่ยนแนวคิดโอเคท่านก็จะดูแลดีขึ้นผมบอกว่าปีหน้าผมมาอีกนะ เพราะทำต้นไม้ให้ผมตัวหน้าที่การขายเป็นหน้าที่ของบริษัทนะครับส่วนท่านมีหน้าที่ดูแลถ้าไม้ได้ขนาดเราพร้อมมาออกได้ทันทีแล้วก็เอกสารถูกต้องแค่นั้นแหละครับ เราก็มีความสุขไปด้วยกันและสิ่งหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องเป็น ไปเป็นนักรบอ่ะผมคิดอย่างนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่บ้านเราจะฝากที่ว่าเราไม่ได้อยู่ถึง100 กว่าปีหรอกผมว่าแต่เราเป็นอะไรไปก็อย่างน้อยเราก็ฝากให้เราทำแบบทำให้เกษตรกรที่ยังลำบากอยู่แค่ปลูกต้นไม้1ต้น2ต้นก็ถือว่า ก็ช่วยอาจจะช่วยในอนาคตที่หล่อเลี้ยงเขาได้ครับประมาณนั้นในสิ่งที่ผมคิดนะฮะ ทุกคนก็จะจำชื่อเราละนึกออกไหมฮะแต่ถ้ากลุ่มคนนะฮะที่กำลังขายกล้าอยู่ที่มันยังขายกล้าไม่ถูกก็ไปทำให้มันถูกซะจริงไหมฮะ อย่าพยายาม นำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วไปให้คนอื่นทำต่อเหมือนการรับซื้อของโจรเนี่ยมันก็เป็นบาปนะฮะมันเป็นบาปเพราะ
เป็นบาปเนาะ
การจะซื้อกล้าไม่จำเป็นต้องซื้อกับบริษัทโมไทยแลนด์ก็ได้ไปซื้อจากที่ไหนก็ได้แต่ให้มีเอกสารควบคุมดูแลให้ถูกต้องวันข้างหน้าบริษัทเราก็สามารถซื้อมาได้จริงไหมฮะแต่ถ้ามันเอกสารไม่ถูกต้องเราไม่สามารถรับซื้อมาได้อยู่เช่นกันนะครับ ประมาณนั้นก็อยากให้พี่เอกับพี่อ๋อยฝากเบอร์โทรนะครับเผื่อผู้ที่สนใจทั่วไปอยากเข้าเยี่ยมชมนะครับแปลงพยุงและครับการปลูกผสมผสานการดูแลให้คำแนะนำที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยครับ
095 ค่ะ 987 9642 ค่ะ เบอร์พี่อ๋อย
061547
4585
4585
ครับถ้าหากใครสนใจหรืออยากติดต่อนะครับขอดูหรือมาเที่ยวนะครับที่อำเภอลี้หรือมาเที่ยวที่อำเภอทุ่งหัวช้างและแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ Flower Hill นะครับ Cafe and Farm นะครับได้นะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นกลางป่า สวนพยุงนะครับแล้วก็กลางธรรมชาติที่สวยงามก็ ต้องขอบคุณพี่เอกับพี่อ๋อยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับทั้งตัวบริษัทแล้วก็ส่วนตัวนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งสวนพลิงคิดพลิงสีทนที่กล้าตัดสินใจปลูกนะครับนำแนวคิดดีๆแล้วก็เดินภายใต้ตามกรอบข้อกฎหมายทุกอย่างนะครับ ก็คิดว่าปีหน้า นะครับเราจะเจอกันทุกปีแน่นอนนะครับ
แล้วอีก 10 ปีเราก็จะเป็นมหาเศรษฐี
เราก็จะไปด้วยกันแต่ถ้าด่านมันเปิดนะครับก็บอกเลยนะฮะนี้ถ้าเวียดนามเปิดหรืออะไรเปิดเราก็คง นอกจากจะมานั่งอยู่สวนพยุงเราแล้วเราก็จะไปนั่งอยู่บริเวณกลางที่เขาตัดเขาซื้อขายกันนะครับพวกเราก็จะมีความสุขนะแต่ด้วยสถานการณ์เราก็ ปรับเปลี่ยน อาจจะยืดระยะเวลาออกไปนิดนึงแต่ทุกอย่างไปแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เอพี่อ๋อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ